พี่น้อง นกเป็ดน้ำมันจะลงนี่มันลง สองคู่น้องเอิร์นโฟน ยิงบ่ถือ แต่ว่า มีนกตูมอยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิไปเบิ่ง เบิ่งแล้วพี่น้อง มันลงแต่เช้าพี่น้องมันลงตั้งแต่ ตี 5หุ่น เฮงละ ตั้งกล้อง70เมตรครับพี่น้อง แต่เวลายิงมันอยู่ไกลครับ40เมตร บ่ได้ยกดอทครับบ่ได้ขามหัวเบิด นี่เมื่อกี้เห็น นกตุกๆบินมานี่ฮ้องอยู่ตุงตุงตุงนี่ เลยสิไปเบิ่ง น้ำก็เลิกเพราะน้ำฟ้ายพี่น้อง นกเป็ดน่ะมันจะลงดีมาก อยู่พี่น้องพี่ ประมาณ40เมตร ขามหัว ปึ๊ดโลดยิงสองเถื่อพี่น้อง แล้วนก ตุกๆมันฮ้องนกตูมมันฮ้องตุ้ม ตุ้มตุ้ม ก็เลย สิมาเบิ่งพี่น้อง ว่ามันเป็นยังไง โอ้ น้ำซ้ำเลิกแต่บาน พี่น้อง ห้อยมันง่อย หญ้าป่องพี่น้อง ห้อย เลิกนี่ ตกลงนี่ห้อยเช็ดหอโทรศัพท์หมดแล้วนี่ โอ้ย ใช่เด้ แล้วพี่น้องอยู่นี่แหละ เสียงดินอยู่บับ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 อยู่ มุดน้ำอีกแล้วบ่จักเดี๋ยวไปถอด เสื้อผ้ากันพี่น้อง โอ้ ไปเบิ่งพี่น้อง ไปมานั่งเล่นพูน หญ้าป่อง วันนี้ก็มาซุ่มนกเป็ดน้ำคือเก่าพี่น้อง ใส่ซอง มัน ประมาณนี้ เลยเบิ่งนก ตูมมันฮ้องตุ้มๆอยู่นี่มันถือไม่ก่อนเขาหรือบ่ พี่น้องห้อยมันนั่งเล่นบู๊ พี่น้องมันนั่ง ดิน โอ้ มันนั่ง โอ้ ได้พี่น้อง โอ้ย มัน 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 พี่น้อง นี่ นี่ พี่น้อง มันถืกเบ็ดเขาด้วยนี่ เซ็ตอุดสุด อุ้ย โอเคครับพี่น้อง หมานคือเก่า หมานพี่น้อง มื้อนี้คือเก่าครับผม น้องเอิร์นโฟน มีหยังกะโทรปรึกษากันได้คือเก่าครับพี่น้อง ยินดีคำแนะนำครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ